สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สภาการศึกษาจัดเสวนาออนไลน์ ระดมสมองพัฒนาลูกสมวัยสมองดีมี อี เอฟ พลิกมิติ Ecosystem เปิด vision แนวร่วมก่อการสันดานดีที่สร้างสรรค์ค่ะ ดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการสภาการศึกษากล่าวในการประชุมวิชาการสภาการศึกษาเสวนา โอ อี ซี Forum เรื่อง อี เอฟ กับเด็กปฐมวัยในยุคดิจิทัล ผ่านเครือข่ายระบบออนไลน์ว่า สกส.ขับเคลื่อนส่งเสริมการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง โดยจัดทำแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง และเป็นแผนที่ปฏิบัติได้จริงค่ะ ดังนั้นการสื่อสารระดมความคิดเห็นผ่าน โอ อี ซี Forum ในครั้งนี้ จะเป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิดที่มีความหลากหลาย นำไปสู่การจัดทำนโยบายการศึกษาที่ตรงกับการจัดการศึกษาในด้านต่างๆตลอดช่วงชีวิต เชื่อมั่นว่าทิศทางการพัฒนาเด็กปฐมวัยปัจจุบันมีแนวโน้มที่ดีมาก อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่ ทุกวันนี้การพัฒนาเด็กเล็กไม่ได้มีการพัฒนาแค่สี่ด้านก็คือสังคม อารมณ์ จิตใจ และสติปัญญาเพียงเท่านั้น แต่ยังต้องพัฒนาทักษะการบริหารจัดการตนเองขั้นสูงหรือ อี เอฟ Executive Function ซึ่งเป็นกระบวนการทางความคิดระดับสูงของสมองส่วนหน้าที่มีความเกี่ยวข้องกับความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเด็กเล็ก นำไปสู่การวางรากฐานเด็กที่มีคุณภาพในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดการบูรณาการร่วมกับแผนการขับเคลื่อนเด็กปฐมวัยต่อเนื่องกันทุกกระทรวง และเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายเกี่ยวกับ อี เอฟ มีคำอธิบายไว้ว่า อี เอฟ ค่ะ ก็คือสันดานที่ดีที่สร้างสรรค์ ซึ่งหากปลูกฝังไว้ในตัวเด็กตั้งแต่เยาว์วัย ก็จะเป็นอุปนิสัยหรือสันดานที่ดีของเด็กคนนั้นตลอดไปนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่อทำความเข้าใจ สาม กลุ่มทักษะที่แยกออกเป็น เก้า ด้านของทักษะ อี เอฟ หรือการคิดเชิงบริหารและจัดการชีวิต จะเห็นได้ชัดเจนว่ามนุษย์เราทุกคนนะคะ ใช้ทักษะสมอง อี เอฟ ในชีวิตอยู่ตลอดเวลา เป็นทักษะในการดำเนินชีวิตให้เป็นปกติ ใช้ในการตัดสินใจเพื่อจัดการกับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว แก้ไขให้ลุล่วงทำให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า และเป็นทักษะที่ใช้ในการจัดการกับการเรียนรู้ เมื่อพบกับประสบการณ์ใหม่ๆ และใช้ในการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าแก่ตนเองและสังคม ปรับปรุงจากสิ่งที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้น ดังนั้นสิ่งที่พ่อแม่และเด็กปฐมวัยต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ ความรู้รากฐาน สาม มิติ เพื่อการพัฒนาเด็กประกอบด้วย หนึ่ง พัฒนาการด้านตัวตน สอง พัฒนาการด้านทักษะสมอง อี เอฟ และ สาม พัฒนาการ สี่ ด้านได้แก่ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ซึ่งสามารถส่งเสริมพร้อมกันไปอย่างบูรณาการได้ทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เร่งพัฒนาเพียงด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น ที่ผ่านมาค่ะก็มีนักวิชาการด้านพัฒนาปฐมวัยได้สังเคราะห์ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายขับเคลื่อนเพื่อสร้างระบบนิเวศ เพื่อพัฒนาสมองและทักษะเด็กปฐมวัย จนเห็นผลสัมฤทธิ์ที่ดีผ่าน หก ยุทธศาสตร์ ขับเคลื่อนสมองดีมี อี เอฟ ประกอบด้วย หนึ่ง จัดการความรู้จากองค์ความรู้ในงานวิจัย อี เอฟ นำมาจัดการความรู้และแปลงสารให้ง่าย สอดคล้องกับบริบทไทยและนำไปสู่การปฏิบัติที่เห็นผลได้ สอง พัฒนาเครื่องมือพร้อมใช้หลากหลายวิธีสำหรับพ่อแม่และครูปฐมวัยเช่น เจ็ด วิธีพัฒนาลูกสมวัย สมองดีมี อี เอฟ เป็นต้น สาม สร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้งในครอบครัวชุมชน เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ อาสาสมัครสาธารณสุข ที่มีความรู้ความเข้าใจใน อี เอฟ สามารถนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ถ่ายทอดอย่างทั่วถึงค่ะ สี่ สร้างพื้นที่ต้นแบบเพื่อนำเป็นพื้นที่นำร่อง การส่งเสริม อี เอฟ แบบบูรณาการ ห้า สร้างภาคีเครือข่าย Thailand อี เอฟ Partnership จับมือทุกหน่วยงานองค์กรเข้ามาร่วมเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่อง และ หก สร้างการสื่อสารเพื่อกระจายความรู้และแนวปฏิบัติต่างๆออกไปให้กว้างขวางสู่สาธารณชนค่ะ